ไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณณคุณใดนะครับผมสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม หลังจากที่เราเดินท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยครับผม ตามท้องเรื่องนะครับถ้าใส่รางครอบก็จะสวยกว่านี้นะครับแต่อย่าสิ้นเปลืองไปอีกนะครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนะครับ นี่ที่ไม่ใส่เพราะว่ามันอยู่หลังบ้านครับผมหลังบ้านด้วยนะครับ ไม่ได้โชว์ครับก็ เป็นการประหยัดในตัวด้วยนะครับผม ถ้าใส่รางครอบก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายอีกนะครับผม ต่อไปครับเป็นการบานเฟรครับบานเฟรนะครับผมบานเฟรเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับผมหรือว่าคอยล์ร้อนนะครับ บานเฟรนะครับผมให้ชมนะครับ จากท่านที่สนใจนะครับผม ท่านสนใจนะครับ เริ่มกันเลยครับเริ่มกันเลยนะครับผม
มาดูนะฮะพี่บ่าวไฮโซนะฮะ
นี่ครับคัตเตอร์ช่างเอนะ
คัตเตอร์จาก ตอนนี้เป็นการบานแฟ
คัตเตอร์ช่างเอครับผมนี่
กรีดนะฮะเอา
ยามา
ผมนึกว่ามีดแก้วหน้ามานะ
คนเราต้อง ทุกอย่างมีทางแก้ไขนะครับผมอย่าเยอะแยะนะครับพี่น้อง
ใช่
เยอะแยะไม่ได้นะครับผม
อย่าไปดูเครื่องมือนะครับดูฝีมือดีครับดูฝีมือนะถ้าดูเครื่องมือนี่ไม่ผ่านนะครับช่างชุดนี้ไม่ผ่าน
อยู่ที่ความสามารถนะครับผมพี่น้อง นะ อันนี้เป็นคัตเตอร์ตัดท่อนะครับผม
คัตเตอร์นะ
ครับผม
ไปคัตเตอร์นะฮะ
แต่ห้ามดูนี่ครับนี่คือคัตเตอร์ของแท้
ดูเอาตัวนั้นแหละดู หลังจากนี้ปุ๊บ
อันนี้เป็นยางมาจากโรงงานเราก็ออกทิ้งไป
เอายางออกก่อนนะฮะ กะระยะ
อันนี้ไป
ท่อบนท่อล่างมีความสำคัญยังไงแตกต่างกันยังไงท่อบนคืออะไร
ท่อล่างท่อนี่เป็นท่อดูดท่อคอมเพรสเซอร์ตัวนี้เป็นท่ออัดเข้าไปหาท่อตัวแฟนคอยล์ด้านใน
ฮะ ฮะ
นี่คือท่อดูดท่ออัดท่อดูด ตัวนี้อัดเข้าไป
ฮะ อัดน้ำยา
ม
อัดน้ำยา
ีสองท่อสองท่อ
นะฮะ ท่อบนท่อล่างนะฮะทุกท่านแตกต่างกันนี่การตัดท่อนะทองแดงโดยคัตเตอร์นะฮะของตัวนี้จะเป็น
ใช่จ้ะ ของแท้
ของ ที่ใช้งานโดยเฉพาะนะฮะด้านนี้นะฮะตัดท่อทองแดงโดยเฉพาะนะ
ใช่ แล้วก็ดึงออกไปครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องตัดนะครับผมโค้งเลยเจนี้มัน
ไม่ต้องตัดใช่ไหม มันยาวนะมันยาวเยอะกัน
กระเทินอ่ะมันกระ เทินมันโค้งมาหลังเอกก็ไม่ได้นะครับผมเนี่ย
เราเก็บ
เอาทองของเรืองไว้นะครับผม
ตัว connector ตัวนั้นตัวทองเหลืองเนาะทุกท่านนะ
ครับผม เกี่ยวไว้ก่อนครับ
แล้วก็ ปั๊บ
ตัดท่อตัดล่างนะ
อ๋อตัดข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะ
มีเป็นท่อสองหุ่นท่อเล็กท่ออัดจะเป็นท่อเล็กนะครับผม
ท่ออัดท่อเล็ก
ท่อดูดจะเป็นท่อใหญ่
ท่อใหญ่เท่าไหร่
นี้ท่อสามหุ่น
3/8
ตัวนี้2 1/4
1/4โอเคนะ
ครับผมโอเค
ท่ออัดเนาะ
ก็ดึงเอาไป
อาจจะเล็กกว่าท่อดูดนะครับทุกท่านนะ
ใช่
มีความแตกต่างกันอยู่เนาะ นะฮะนี่ก็ดูวิธีของพี่บ่าวไทโส้นะทุกท่านนะเป็นช่างผู้ชำนาญงานเรื่องแอร์นะทุกท่านนะ
อีกแล้ว
ปั๊บกะเกกะขอบานก่อนบานก่อนบานก่อน
เดี๋ยวพี่เห็นไม่ชัด สิบเตะ
อย่าโชว์ซิปนะ
อันนี้เป็นชุดบานที่ได้มาตรฐานนะครับผม
ปั๊บ
มีระดับตัวระดับท่อด้วยเนี่ย เอาติดท่อไปเดี๋ยวไป ครับนี่คลายเพลงนะครับเพลงเรา นี่คลายเพลงนะปุ๊บ เดี๋ยวให้ท่อชนกับไปนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ
ครับ
ครับ
วิธีการใช้เครื่องมือที่ถูกต้องนะฮะ ได้ปุ๊บ ได้ระยะปั๊บ
มีขีดนะ
กึ๊บอ่ะฮะ นั่นแหละ
แต่ปั๊บ
ปุ๊บล็อก
ครับ
ปุ๊บ นะฮะตอนนี้ กำลังทำการบาดท่อแฟร์นะทุกท่านนะฮะ สาธิตเครื่องมือแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับคลิปนี้นะฮะเพื่อ ท่านใดที่จะนำไปปฏิบัติตามนะฮะจะได้มีความรู้นะฮะ แชร์ประสบการณ์นะทุกท่านนะไม่ได้มาสอนนะครับผมนะ เราแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยทำนะทุกท่านนะ เอาหัวขึ้นหน่อยในลูกพี่โอเคนั่นแหละ FC เขาอยากดูว่าหมุนยังไงนะมันจะ
ดักแก๊กเลย
ดังแก๊กปุ๊บก็คือถึงที่เขาแล้ว
ออก ใช่
ได้ตำแหน่งที่เขา มันจะเป็นข้อๆเป็นแง่งๆใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่ามันไอตัว connector ตัวนั้นมันจะได้ไม่หลุดแล้วก็มันจะเป็นทำให้มันแน่นด้วยเวลาเราขันอัดใช่ไหมครับ
ใช่ ต้อง
นะฮะ นี่นะครับก็เป็นวิธีการนะฮะคร่าวๆเนาะ ทำทั้งสองอันเหมือนกันเลยนะ
ใช่ใช่
ใช่ครับผมนะทั้งสองอันนะทุกท่านนะ
อยากรู้ เราไม่ทัน ที่ไหนเก่ง เออ ครับผม
ฮะ
นี่ครับนี่ครับผม
ครับ
ครับบาดเฟได้สูตรเทียมเนี่ย
โอ้นั่นฮะมันบานมันจะได้แบบนั้นใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ครับผม
โอ้ อีกอันนึง
โอเคครับเดี๋ยวบานสอง
บานที่สองเริ่มนะฮะ
สองครับ ปั๊บนะครับ ปั๊บก็ให้ เอกปุ๊บนะครับ อันนี้เอกปั๊บนะชนนะให้ไม่ให้ท่อชนไงเนี่ย
อย่าให้มันเกิน
ใช่ใช่มันจะพอดีเลย ไป เอาไว้ แล้วก็ลงขึ้นไป
ปึ๊บมันจะมีลูกศร
ใช่ลูกตามคิดนะครับผม แต่
ง่ายเนาะง่าย
ถ้ามันมีรุ่นหนึ่งที่มันไม่มีขีดมันจะ
ก็กะเอา
กาวนะกาว
ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องยากหรอกแต่ว่าเราใช้เครื่องมือที่มันดีมันก็โอเคหน่อย
ครับผม นี่มันล็อกมันต้องใช้ยากอยู่มั้ง ไป หมุนดักแก๊กดูนี่ดีครับผม
ฟังเสียงดีๆแก๊ก นานคือได้แล้วนะฮะทุกท่านนะฮะคือได้แล้วนะเสียงแบบนี้นะฮะ
ครับผม นี่พอดีอัตโนมัตินะครับผม เดี๋ยวสวยงามนะผมดูเอาจอย ครับ มันจะสวยงามพอดีนะครับผม แต่ราคาดูจะแพงหน่อยนะครับ นี่ครับบานเฟรได้อย่างสวยงามนะครับผม
อ๋อนี่เราบานเสร็จเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะนี่
ใช่มองไม่ได้กล่องเลย
เอาตัวใหญ่ๆหน่อย FC จะได้มองเห็น
นี่
นะมันจะเป็นบานๆนี่ฮะนี่
มองเห็นเราเลย
เป็นบานๆตรงนี้นะฮะ
กล่อง
โอ้นี่คือเรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะ
เนี่ย
FC ทุกท่านนะฮะ
เดี๋ยวเราขันเลยเอาขันทีเดียวเลย
คันเลยคันเลยเขารออยู่ จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวขันไปหนึ่ง เดี๋ยวขันเลย เอาเลยนะเลยเอานี่ก่อน เดี๋ยวเราขันแล้วขันเลย นี่ครับ
อ่ะผมพี่ทำจะได้ไม่ต้องบัง
นี่ไปจะเล่นวะ เนี่ย
เอาเลย
เลยเอาขันเล็กก็ได้ครับผม
อ่าฮะ
นี่
ปั๊บนะฮะตอนนี้คือขั้นตอนการขันนะครับขันท่อเข้ากับตัว
ปั๊บให้นะครับผม
connector ตัวนั้นก็ เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะฮะง่ายๆ ขั้นตอนง่ายๆขันประแจแค่เอาแบบตึงมือนะฮะอย่าขันแรงนะฮะขันแรงอาจจะขาดนะครับทุกท่านนะ
ก็ขันแรงครับมัน ไปขาดได้
เอาแบบตึงมือ ปึ๊บ
โอเคพอแล้ว
ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับอ่ะ
ถ้าบานเฟสวยไม่ต้องขันแรงมากนะครับ
ขั้นบนก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันขั้นตอนเดียวกันนะทุกท่านนะฮะ
ดูกลัวอะไรมันติดฝุ่น ครับผม โอเคครับผมโอเคครับคลิปนี้การบานเฟรขันเฟร
เรียบร้อย